สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีจ้ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ช่องมันเล็กไปเนาะทุกคนเนาะ วันนี้เอ็มจะมาทำหวานเย็นค่ะทุกคน มันมีอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยกรองทีเดียวเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ ทำหวานเย็นค่ะทุกคน มีพุทราค่ะทุกคน ลูกพุทราเนาะ ลูกพุทรา เอ็มใช้น้ำตาลอ้อยนะคะ ทุกคนน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงเนาะ ใช้น้ำตาลทรายแดง ลองใส่ไปครึ่งกิโลก่อนทุกคนว่าความหวานเป็นยังไงนะ แล้วเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดนะคะ ทุกคนให้มันมีความเหนียวสักนิดหนึ่งนะคะ ให้มันมีความเหนียวสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า เราจะทำหวานเย็น เข้าตู้เย็นกันจ้าทำหวานเย็นแบบสมัยโบราณนะคะ เพื่อนๆ เมื่อก่อนสมัยเด็กๆนะคะทุกคนพ่อแม่เราทำให้เรากินเราขายเนาะ ก็ทำเป็นถุงละบาทสองบาทสามบาทห้าบาทแล้วแต่ยุคแต่ละสมัยนะทุกคนเนาะเข้าตู้เย็นแล้วก็ฟิตฟิต ตอนเย็นเลิกจากโรงเรียนเราก็ ใส่กระติกน้ำแข็งแล้วก็เดินขายค่ะเพื่อนๆใส่กระติกน้ำแข็งแล้วเดินขายเนาะ ถั่วดำบ้างละถั่วดำน้ำกะทิฟิตเข้าตู้เย็นลอดช่องก็ฟิตเข้าตู้เย็นทำเป็นหวานเย็นทุกอย่างทำได้หมดค่ะทุกคน น้ำแดงเฮโลบอยผสมมะนาวอะไรแบบนี้นะคะทุกคนนะ เราก็ใส่น้ำตาลไปอีกค่ะทุกคนเพราะว่าพุทราเราเยอะ เรามีพุทราเยอะ นี่ หนึ่งกิโลเกือบใส่หมดเลยนะคะเพื่อนๆเกือบหมดเลย แล้วเราก็ต้องใส่เกลือสักนิดนะคะ ใส่เกลือสักนิดนะจ๊ะไม่ต้องเยอะนะทุกคนนะ ขอให้มีรสชาติความเข้มข้นนี่พอแล้วแค่นั้นพอ เอ็มว่าน้ำตาลต้องใส่หมดหนึ่งกิโลค่ะทุกคน น่าจะอยู่ที่สักเจ็ดค่ะเพื่อนๆน่าจะอยู่ที่สักขีด อืมโอเคได้ ทีนี้เราก็ปล่อยเลยค่ะปล่อยให้มันเดือดไปเลยนะคะเพื่อนๆปล่อยให้มันเดือดไปเลยเนาะ ให้มันเดือดเลย เคี่ยวไปก่อนทุกคนให้มันนิดนะทุกคนนะให้ความชิมเป็นยังไง โอเคได้แล้ว ทีนี้เราก็ปล่อยเดือดไปเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวเดือดแล้วทุกคนเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว ภาษาใต้บ้านเอ็มเขาจะเรียกว่าพลุ่งแล้วทุกคนพลุ่งแล้ว โอเคความหวานได้แล้ว แต่เอ็มว่าถ้าใส่อีกก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวเราฟีดไว้เป็นน้ำแข็งทุกคน เดี๋ยวมันจะจืดเนาะอืม มันใส่ไปเลยโลใส่ให้หมดดีกว่าทุกคน ใส่ให้หมดไปเลยดีกว่าเพื่อนๆเพราะว่า ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวพอเข้าตู้เย็นแล้วความหวานมันจะลดลงมานิดหนึ่ง นี่สีสวยมากทุกคนสีสวยมากนี่ ทีนี้เราก็เคี่ยวไปหน่อยนะคะทุกคนให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้น้ำมันเหนียวหน่อย ให้น้ำมันเหนียวหน่อยทำไม่ยากค่ะทุกคนใส่เกลือนิดเดียวนะคะทุกคนอย่าใส่เยอะนะ ใส่เกลือนิดนึงเพิ่มความเข้มข้นนะ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้ทุกคนน้ำตาลทรายขาวนะที่เขาฟอกแล้วเนาะแต่เอ็มใช้น้ำตาลทรายแดง เอ็มอยากให้สีมันออกแดงๆ <laughs> เราชอบถ้าสีมันสวยค่ะทุกคนจ๋าเห็นไหม อืมเดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดไปก่อนนะทุกคน ไปชิมสักนิดดิ อืม พอดีแล้วรอบนี้ นี่ลูกพุทราเราแช่แล้วเราก็ล้างไว้แล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เป็นไงคะ เป็นไงน่ากินไหมทุกคนน่ากินเนาะ นี่ ทำง่ายค่ะทุกคนหวานเย็นเราทำง่ายอะใครทำก็ได้ค่ะทุกคนง่ายๆ เราอยากกินขนมลอดช่องเราก็ทำขนมลอดช่องฟรีซเข้าตู้เย็นเลย อยากกินรสถั่วดำเราก็ทำรสถั่วดำฟรีซเข้าตู้เย็นทุกคนเราทำได้ทุกรสที่เราอยากกินนะ ข้าวเหนียวทุเรียนเหลือเราทำฟรีซไปเลยทุกคนฟรีซเป็นไอศครีมทุเรียนไปเลยเนาะเออ มันฟรีซได้หมดแหละทุกคนมันทำได้หมดนะมันอยู่ที่เราจะทำว่าเราจะทำ ไอไอติมมาแบบไหนไอติมโบราณน่ะทุกคนเนาะเออ เอาละทุกคนให้มันเดือดไปก่อนนะจ๊ะให้มันเดือดไปให้มันเหนียวสักแป๊บหนึ่ง ชอบสีขาวเราก็ใส่สีขาวนะคะทุกคนแต่เอ็มชอบใส่น้ำตาลทรายแดงนะอืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหภาษาบ้านเอ็มก็เรียกว่ามันพลุ่งพลกพลก ช่วงระหว่างที่เอ็มทำคลิปก็จะได้ยินเสียงรถสิบล้อรถแมคโครอะไรด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเขาทำถนนหน้าบ้านเนาะ ให้มันเหนียวสักนิดนะคะเพื่อนๆให้มันเหนียวสักนิดเนาะเราก็ให้มันเดือดไปเลยค่ะ ให้มันเดือดไปเลย นี่เอาละทุกคนทีนี้เราก็ใส่เลยนะ ใส่แล้วนะคะทุกคนใส่แล้วนะนี่ลูกพุทราจ้าพุทราพุทรา นี่ ถ้าเราทำขายนะทุกคนเราต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้นะคะทุกคนแต่นี่เราทำกินเองเนาะ ทีนี้เราก็ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะทุกคนให้ให้เข้าความหวานในลูกพุทราเนาะ ให้เข้าความหวานในลูกพุทรานะคะเพื่อนๆนี่ เอาไปเลยค่ะทุกคนเคี่ยวไปสักแป๊บเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวฟองนี้เราค่อยตักออกก็ได้ค่ะทุกคนไม่เป็นไรเราค่อยตักออกเนาะ อืมอร่อยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเอาฟองออกนะทุกคน เวลาเวลามันเย็นแล้วเราค่อยเอาเนี่ยกระชอนฟองแบบนี้ออกทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราก็เคี่ยวไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะให้ลูกพุทรากับน้ำเชื่อมเขาเข้าหากันนะคะทุกคนแล้วมันจะได้มีรสชาติความอร่อย เดี๋ยวอันเนี้ยฟองเนี้ยเราค่อยช้อนออกนะคะทุกคน หรือไม่เรากรองก็ได้นะคะเพื่อนๆกรองมันจะได้มีความสะอาดเนาะ เนี่ยกรองเอาฟองนี้ออกให้หมดเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเอ็มรอให้เย็นก่อนนะทุกคนรอให้มันเย็นก่อน โอ้ย ทุกคนลูกใหญ่นะลูกใหญ่ลูกใหญ่ นี่ นี่ขนาดล้างแล้วนะยังมีฟองเลยเพื่อนๆดูสิ แต่เดี๋ยวเราค่อยกระชอนออกนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเนาะ เดี๋ยวชิมลูกก่อนนะ ว่ามันเข้าน้ำเข้าเนื้อหรือยัง อีกแป๊บหนึ่งทุกคนอีกแป๊บหนึ่ง อืมตั้งไว้เลย อืม เนี่ยแบบนี้เราเอาออกนะเพื่อนๆแต่ว่าเอ็มยังไม่เอาออกตอนนี้นะ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยเอาออกนะคะ อีกสัก สามสี่ นาทีนะทุกคนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกรองทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆกรองทีเดียวเดี๋ยวบอกเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยกรองค่ะทุกคนพอเรากรองแล้วมันก็จะสะอาดกว่าเดิมนะทุกคนอืม โอ้ฟองเยอะเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเรากรองดีที่สุดนะทุกคนกรองดีที่สุด โอ๊ยโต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  นี่เป็นไงคะเริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้ว นี่เป็นไงคะทุกคนหน้าตาเป็นไงคะ นี่ นี่เลยนะคะเพื่อนๆนี่ เราทำหวานเย็นเข้าตู้เย็นเองจ้า นี่เปิดตู้สิว่าในตู้เย็นมีอะไร เดี๋ยวพอมันเย็นแล้วเราก็ใส่ถุงมัดปากเข้าตู้เย็นนะคะเพื่อนๆทำเป็นถุงละห้าบาทห้าบาทเนาะ <laughs> ใครซื้อบ้างคะถุงละห้าบาทห้าบาท โอเค ได้แล้วเพื่อนๆ เป็นไงคะ เราทำหวานเย็นเข้าตู้เย็นเลย นี่เราไม่ต้องไปซื้อไอศครีมนะคะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวไอศครีมขายไม่ออกทำไงอะขายได้ขายได้นะคะทุกคน เนาะ แต่ถ้าเราอยากกินอะไรเราก็เอามาทำทุกคน ข้าวตู้เย็นเราก็มีเราก็ฟรีซไว้ได้เนาะ เหมือนข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิเหลือ เราฟรีซเลยทุกคน พอฟรีซแล้วมันก็จะเป็นไอศครีมทุเรียน นี่เป็นไงคะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนทำหวานเย็นเข้าตู้เย็นนะคะ พุทรา พุทราต้มนะคะ ต้มกับน้ำเชื่อมนะคะ ทุกคนทำเข้าตู้เย็นไว้ทานเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคลิปหน้าเอ็มจะพาไปไหนหรือทำอะไรหรืออะไรยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้บายบายขอบคุณจ้า